สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ ในวันนี้เราก็อยู่กับใน map Forsaken นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะมาเล่นเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด กันนะทุกๆคน ถ้าทุกๆคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยวู้เอ๊ะเกมเริ่มแล้วงมโอ้ยอุ้ยเริ่มจะกินใหม่เลยทุกคน เราจะบอกว่าตัวหลังๆอาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะ เนื่องจากว่าอุ๊ยตกใจหมด เนื่องจากว่าตัวหลังๆเนี่ยเป็นตัวที่เล่นไม่เก่งเลย บางตัวก็เล่นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ แต่ก็จะพยายามมาเล่นนะจ๊ะ <laughs> อย่างศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด เนี่ยก็คือเล่นไม่เป็นนะทุกคน ในตานี้เราก็จะมากินขนมไว้ๆเนาะอาจจะฟังเราไม่รู้เรื่อง สู้ๆนะ <laughs> เพราะว่าเราจะกินไปด้วยเล่นไปด้วย อาจจะเล่นไม่ได้ประสิทธิภาพมากขนาดนั้น อุ๊ยสวัสดีเฮ้ยกดผิด การที่เรากินขนมไปเล่นไปมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ยำโอเค ขอบคุณจ้า อืม อร่อยเหลืออีกสองเครื่องนะทุกคน เครื่องปั่นไฟอีกสองเครื่องเหรอ มันจะไปอยู่ไหนได้อีกนะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ ซากศพคนตายนี่เอง อุ๊ย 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 ถ้าฉันจะแบบ ว้าว ฉันก็อุตส่าห์ส่งตัวล่อไปให้ อืม ฉันว่าไปที่อื่นแล้ว อุ๊ย ที่นี่ดี ในระหว่างนั้นก็ขอเก็บอีกนิดนึง ตอนนี้เหลือเวลาอีก สามสิบหก วิ ง่อม ระหว่างเราว่าเขาเราก็กินขนมไปนะ ได้ฟังเสียง ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหมนะ แต่อร่อยมากตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็คืออร่อยมาก ไม่สนอะไรแล้ว กินอย่างเดียว โอ๊ย โอ้ my god โอ้ น่ากลัว อุ้ย เรามาจากทางไหนวะ อ้าว เพิ่งพูดน่ากลัวไปหยกๆเลย my god oh my god oh my god oh my god เรามองไม่เห็น มองไม่เห็น มองไม่เห็นค่ะ มองไม่เห็นค่ะ พี่ นี่ไง <laughs> โทษฐานของการสบประมาทเกิน ประเด็นคือพอมันเปลี่ยนเป็นเมื่อกี้ปุ๊บ เรามองอะไรไม่เห็นเลย อืม หืม Slasher นี่ เราเปลี่ยนเป็นเด็กส่งพิซซ่าแล้วนะทุกคน ถึงอิเลียจะเกลียดฉันแล้วยังไงล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เป็นเด็กส่งพิซซ่านี่จริงไหม <laughs> ตาที่แล้วมันดูว่างเปล่าเกินไป ตอนนี้เลยเป็นเด็กส่งพิซซ่านะทุกคน เออ จึ๊บจึ๊บ เอ้ย เอ้ย โอเค เรียบร้อย เหลืออีกสี่เครื่อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยมีแค่แชนกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด เอง ทำไมคนน้อยจังอ่ะ ยิ่งคนน้อยเรายิ่งเป็นเป้าง่ายนะเนี่ย ลาลีลาลีลา จึ๊บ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  อ้าวจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค เหลืออีกสามเครื่อง กับทุกคนยังอยู่ดีมีสุข ถึงแม้ว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด จะเลือดลดไปแล้วนิดหน่อยก็ตามเถอะ เราอยากรู้แชนทำอะไรอยู่นะตอนนี้ อืม เอ๊ะ อ๋อ จะพยายามรีบ นายทำฉันตกใจ แล้วฆาตกรไปไหน โอเค คราวหน้าอย่ามาแบบนี้อีกสิ ฉันตกใจเป็นนะ เฮ้ย ฆาตกรมันหายไปเลยนะเนี่ย หรือว่าอยู่กับแชนเหรอ จะบอกอย่างนั้นก็ยังไงยังไงอยู่นะ เราก็ไม่เห็นแชนเลยนี่ แชนไปไหน เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด ฉันมาช่วยนายแล้ว โอเค เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ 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 เออเออเอออะไร อะไร อะไร นายดำฉันกลัว โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราเหลืออีกเครื่องเดียวนะทุกทุกคน ทุกคน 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 เราไปหาอีกเครื่องนึงดีกว่าเนาะ ฉันก็อยากช่วยหรอกนะ แต่ตัวละครฉันมัน ไม่ค่อยเหมาะกับการสู้ซะเท่าไหร่ เหมาะกับ ฉันตายแล้ว ฉันกินขนมไม่ได้เลยตอนเนี้ยเฮ้ยพูดจริงนะ กะจะกินขนมซะหน่อยแต่ไม่มีเวลากินขนมเลย เว้ย ขอให้นายสู้ๆศูนย์ศูนย์เจ็ด N เจ็ด ขอปั่นไฟก่อน มันปั่นตรงไหน เนี่ย โอเค เรียบร้อย เสร็จหมดแล้ว เหลืออีกสิบเก้าวิเพื่อน สิบเก้าเอ้ย สิบหกแล้ว สิบหกแล้ว อ้าว กิน กินสิ ทำไมฉันไม่กดไอ้นี่วะ ฉันก็งงกับตัวเองเนาะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พี่อู้ตายแล้ว อีก สี่สิบเก้าวิ โอ้ my god ทำไมมันยาวนานจัง อย่าเพิ่งมาหากันสิ คุณพี่ ผมเล่นตัวนี้ไม่เป็น พี่ชาย พี่ชาย อู้ อะไรเธออีกแล้วเหรอ ขอกินก่อน โอเค เริ่มกินนะ <laughs> อร่อยจัง โอ้ย เอามาแล้วเหรอ เราไม่เป็นเล่นตัวนั้นด้วยนะ งั้นเราก็รีบทำดีกว่านะทุกคน ฆาตกรอยู่ใกล้ซะด้วย อ้าว โอเค เอ๊ะ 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 แป๊บนึงนะ เฮ้ย แต่ตานี้ดีหน่อย ผู้เล่นเยอะ ตาที่แล้วคือผู้เล่นสามคน จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ้าว เฮ้ย เขา เขาเหมือนวิ่งไล่จับกันสามคนเลยเมื่อกี้ อืม บ็อกซี่โคล่า เอามากินกับหนมน่าจะอร่อยดี เหลือเครื่องเดียวเหรอ อ้าว ครบแล้วนี่ งั้นเราขออยู่ตรงไหนดี ขออยู่ตรงนี้พร้อมกับกินขนมไปก็แล้วกัน อืม อร่อยนะทุกทุกคน เสียดายจัง เปิดกล้องไม่ได้ อุ๊ย อ้าว ก็โอเค โอ้ย อะไรเนี่ย หืม จอนดูกล้ามโต <laughs> จอนดูกล้ามโต อุ้ย แป๊บนึงนะ
A few moments later.
โอเค กลับมาแล้ว ฉันไปไหนดี ศูนย์กลางมีเครื่องปั่นไฟไหม มี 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 งั้น ขอเก็บคุกกี้ก่อน จอนดูน่าจะไปไล่หาคน อยู่ตรงนู้นเนี่ย งั้นเรารีบปั่นเนาะ จะปั่นให้เร็วที่สุด เราเป็นสายปั่นไฟอยู่แล้ว ใครก็ไม่สามารถมาสู้ศูนย์ศูนย์เจ็ด N เจ็ด ผู้นี้ได้ในการปั่นไฟ แต่อย่ามาหาก็พอ อย่าเดินมาหาสิ โอเค ไม่มีใครเดินมาหา ด้วย โอเค เครื่องปั่นไฟ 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 ปั่นไฟ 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 ปั่นได้แค่สองเครื่องกันเองเหรอ อ้าว เกต ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ อ้าว โอ้ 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 เชลสกี้ปั่นไป พี่ เมื่อกี้ โอเค ผมไม่ได้ตาฝาด ผมไม่ได้ตาฝาด ผมไม่ได้ตาฝาดนะครับ ทุกๆคน เธอจ๋า เฮ้ย มันคืออะไร อ๋อ เราโง่เอง ไม่เคยเห็นอันนี้อ่ะ เคยเห็นแต่เป็นบ่อบ่อ นับว่าความรู้ใหม่แล้วกันนะทุกคน ใช่ ความรู้ใหม่ เหลืออีกสามเครื่องมันอยู่ไหน ทำไมเป็นธีมหิมะแล้วมันหายากกว่าเดิมเนี่ย หรือเราคิดไปเอง อือหืออ๋อนี่ไงข้างบนนี้ ยังไม่ได้ปั่นสินะ โอเค ลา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  เฮ้ยทำไมตายกันเยอะจัง พี่ ผมจะไม่ได้กินขนมอย่างสงบสุขเลยนะ ถ้าพวกคุณตายกันเยอะอย่างนี้อ่ะ ทุกคน My God Oh my God เชลสกี้ ฉันหวังพึ่งนาย อยู่ให้รอดนะ อยู่รอดให้ได้ อะไรยังไงก็ช่าง จงอยู่รอดให้ได้ <coughs> นายคือความหวังของฉัน <laughs> แต่เราไม่คิดจะช่วยเขาเลยเนาะ งั้นเรานั่งกินขนมดีกว่านะทุกคน สู้ๆ อีกหนึ่งนาทีสิบแปดวิ อืม ทำไมเราโหดร้ายจังอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่สิ ดูจากสภาพแล้ว อุ้ย เธอจ๋า อร่อยเลย อีกห้าสิบเจ็ดวิ หนูอยากจะเชื่อ อ้าว ขอโทษครับ โหพี่ชาย พี่ชายโหดร้ายจัง พี่ชายโหดร้ายเกินน่ะ โอ้โห อันนี้คือ อุ้ย เมื่อกี้คือวิญญาณของภรรยาเขาใช่ไหมทุกคน อ่าก็ จบคลิปเลยดีไหมเนี่ย หรือจะเอาอีกตาดี จบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันนะทุกคน อ่ะก็เป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าอยากจะดูคลิปต่อๆไปของเราก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า